ค่ะเพิ่นมาจ้า
สวัสดีจ้าช่องแม่เพรียว ชาแนลค่ะวันนี้แม่เพรียว ชาแนลจะมาเที่ยวไอ้บ้านสวนของหลานค่ะ บ้านไอ้สวนไอ้พี่โอชิน้องนามินะคะ
ฮะชื่ออะไรนะ
นั่นไงพี่โอชิ บ้านสวนพี่โอชิกับน้องนามิ
น้องนามิ
มาเยี่ยมชมค่ะพอดีมาเยี่ยมผู้เฒ่าเพิ่นมาเยี่ยมลูกหลานเพิ่นค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะมา
สวนนะคะนี่ร่มรื่นค่ะอยู่ในสวนป่ายางฮะ
เขาเริ่มต้นก็ไปถ่ายข้างนอก
เออเออถ่ายเลย เป็นบ้านสวนนะคะเพิ่นอยู่ในป่าค่ะ อยู่ในสวนยางค่ะป่าสวนยางนะคะ ท่านผู้ชม น้องโอชิกับน้องนามิ บ้านสวน นี่นะคะ มีสวนยางเลยค่ะนี่ เป็นบ้านของไอ้ลูกชายผู้เฒ่าเพิ่นค่ะ
มาเยี่ยมเนาะน้องโอชิกับนามิจ้ะบ้านสวนเพิ่นน่าอยู่มากเลยนี่เป็นธรรมชาติเลยจ้ะเป็นทุ่งนาเลย อันนี้ก็ต้นไม้เฮี้ยงกันเขาปลูกแล้วมันเกิดเองเนาะส่วนมากต้นนี้มันสิเกิดเองนี่
นี่นะคะสวนยางนะคะนี่
สวยมากเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้หลังข้างๆก็จะเป็นสวนยางจ้ะสวนยาง
มีกระโปะด้วยมีกระโปะกระโปะมาเบิ่งกระโปะยางนี่กรีดยางมึงดูมาดาม เป็นอยู่บ่
ฮะกรีดยาง
เออนี่กระโปะนี่
โอ้ไปลองมารู้อันนี้เอาไว้น้ำเอาไปใส่น้ำบ่
บ่แม่นน้ำกรดบ่มึงจะเจ๊
ฮะ
ยันเป็นน้ำฝนเนาะบ่แม่นน้ำกรด
น้ำฝนบ่
จัก
หรือว่าน้ำยางฮะน้ำยางเป็นอันนี้บ่โอ้บ่แม่นจ้ะน้ำฝน
ยันน้ำกรด อันนี้เด้
จ้า
ตัวย่อยมันนี่นี่แบบนี้นี่ตัวยาง
เวลาเขากรีดยางมันสิย่อยลงจังซี่เนาะ
อืม
โอ้คักขนาดบ้านสวนเพิ่นแหมเพิ่น
คักเนาะ
ร่มรื่นคือหยังนี่เด้อเพิ่นน่ะเพื่อนเพิ่นอยู่กะว้าร่มรื่นมากจ้ะมักเด้อสถานที่แน่นี่เนาะ
เออ
แถวเฮาบ่มีนะ
มาหาซื้อดินอยู่นี่ไว้
ซื้อดินอยู่นี่บอกฉันโอ้
เออมาหาซื้อดินนี่เลยปลูกยางทิ่มไว้
ทางคุณผู้ใดสิเบิ่งเนาะบาดนี้
โคกก็ยังซื้อทิ่มไว้หาเฮ็ดเนาะซื้อสวนยางไว้กรีดบ่มีบ่ได้บ่
บ้านสวนเพิ่นได้เด้อ
สวยร่มรื่นค่ะท่านผู้ชม
เออบ้านคนสะอาดสะอาดมากเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยสะอาดสะอาดพุ่นน่ะ
นี่นะคะท่านผู้ชม บ้านลูกชายผู้เฒ่าเพิ่นค่ะ
อันนี้คือหยังนี่บ่รู้จักเขาดอกเห็นปุ๊บเพิ่งรู้จักกันประมาณ5 นาทีเองนะคะ5 นาที
เอาอย่าไปวนเพิ่น
ขาวพุ่นน่ะ
จะได้ละกอดเอวกอดขาเด้อค่ะ
ไปวนเพิ่นได้บัดนี้
พุ่นน่ะ
ร่มรื่นเนาะเฮ้ยเนาะคักเนาะบ้านสวนเนาะ
ก่อนไปเบิ่งงัวคนก่อนมีงัวพร้อม
อืมอืมบ่มี
มันกำลังหงุดหงิด คนกับไทยและสิเฮ็ดเป็นหน้าโปรไฟล์เลยจะได้เห็น โอ้ย ตะก้อยน้ำปันตาตุ้งเถอะ
สวัสดีค่ะ
มีฟันหรือยัง
มีแฟนแล้วยังคะ ฮะ งัวเท่าไหร่มีแฟนเหรอ โอ้ สบายดีอยู่นะ สบายดี โอ้ย งามขนาดงัวเพิ่นก็อ่อนซ้อนเนาะ เป็นเนื้อหวานเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หยอกซื่อดอก บ่ได้สิกล้าเป็นตาฮักปานนี้พุ่นน่ะ
มาดาม
งัวเพิ่นเด้อ
เบิ่งมาดามเพิ่นท่านผู้ชมเอ้ย แม่เพียวจนเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนไปนะมาดามนี่
อันนั้นไม่ทายเขาไว้
ก็จบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพรียว ชาแนลด้วยค่ะ แม่เพรียว ชาแนลหันเยี่ยวแตกย้อนมาดามค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ